ตามออเดอร์ครับ เพิ่นสร้างมากก็ต้องส่งให้เพิ่นครับ คุณนะ ความหวานบ่ต้องห่วงครับ อันดับหนึ่งคือทุเรียนบ่เถียง แต่ว่าอันดับสองขอเป็นอินทผลัมสวนนี่ครับ สวนธิดาภร นะครับ สวนธิดาภร อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด
ธรรมดาหน่วยยังซี่เนี่ยเขาต้องอันนั้นนะครับ
ครับ ครับ
เขาต้องที่เที่ยวเปิดเที่ยวปิด สองมือเปิดสองมือปิดแล้วก็เปิดแต่ว่าเปิดแล้วก็ต้องปิดเปิดทุกมือก้อนสิขายพะนะครับ
ครับครับ
เขาเจ้าอันนี้มันก็ว่าเต็มที่
โอ้หมากใหญ่เลยนะ
อันนี้
แต่ว่ายังบ่ทันเต็มที่เห็นบ่นี่
ว่าอันนั้นเต็มที่ครับ
ผมเห็นต้นหนึ่งอยู่หั่นเต็มที่อยู่
แมนหมู่หนึ่งอันมันที่ สุกต่างกันอยู่ครับ
ครับ
อันนี้ เปิดให้มันรับแสงแดดมัน
โอ้ครับ
เพิ่มสีเพิ่มความหวาน อันนั้นหลายอย่างครับแต่ว่าไอ้ สูตรนี่กับสูตรไทยสูตรนั้นคือว่าล่ะเขาแพงสูตร
ครับ
เข้าไปถามเขาเจ้าก็บ่บอกครับ
เออ ครับครับ
การรักษาดูแลใส่ประสบการณ์เบิ่งเอา
อืม
จังต้นนี่นี่เดี๋ยวนะอันนี้ก็ถือว่าใส่ได้แล้ว
ครับ ใส่เบิ่งดู
โอ้ประมาณ90%แล้ว
เออ
แต่ว่านี่
นี่อันนี้ยังอ้วนเลยนี่
เนี่ย อันนี้ว่า
โอ้งามอันนี้พระท่านใดเนาะครับเนาะ
อันนี้ว่านใดครับว่านใด
เบิ่งแล้วว่าพระท่านใดอันนี้ก็เขียวอยู่
อันนี้ก็เขียวอยู่
เท่าไหร่แต่ผมเห็นต้นหนึ่งผมว่ามันคักอยู่
ครับผม
ผมพระท่านไป
อันนี้ปีหน้าเนี่ย ต้องอันนั้นไหมครับมันในปีหน้ามันดีผลผลิตที่เพิ่มอีกเท่าโตเลย
ครับ เอ
อีก2 เท่าเลยครับ
อ ปีนี้ได้จักโลแล้วครับเนี่ยคิดว่า
สมมติว่าปีนี้
คาดการ
คาดการณ์ว่าจะได้ถึงพ่อ300 400โล
300 โล300 400 โลนี่
โลละ
โลละ300
เอาตีลงละ2ซะ
ฮะ
เฉลี่ยโลละ 200 จาก
โลละ 200 เฉลี่ยเนาะ
50,000 60,000เฉลี่ย
ปีแรกเลยนี่
ลดให้พี่น้อง
พี่น้องแถมหลาย
แถมหลาย
<laughs> พี่น้องแถมอย่างเดียว
ซื้อ2โลแถมโลหนึ่งโอ้จะเสียกันแล้วครับ
ครับผม โอ้นี่แหละครับ สวนธิดาภรผมเห็นต้นหนึ่งมันพอตัดแล้วดิ
ครับ แต่ว่าตัวเนี้ย
ผมเบิ่งอยู่
ตัวนี้เป็นไอ้พันธุ์อหย่างบ่หูแต่ว่าเป็นต้นเพาะเม็ด
ครับ
อันนี้บ่แม่นเนื้อเยื่อแต่ว่าสีบ่งามแต่หวาน
อ๋อ
หวานขึ้นน้ำตาล
เออ ครับครับครับ
หวานขึ้นน้ำตาลปี๊บ ลองชิมมันครับนั่นเนี่ย
ผมหลอยซิมมึงหน่วยหนึ่งแล้วแต่ว่าต้นใดเท่าละ
สวยสีบ่สวย แต่ว่าไอ้หวานขึ้นน้ำตาลปี๊บเนี่ยกินด้วนๆแล้วยำเบิ่งวันนี้
เออ
ระวังลูกระวังมันจะตำหนามลูก ว่าไปลูกกับป๋า เอาแล้วไปหาตา
หวาน
โอ้
หวานหวานหวาน
ยโอ้ยละ
หวานครับหวาน
นางแบบน้อยเนี่ยเอา หวานแต่ว่าอันนี้หวานดีแต่ว่าสีบ่สวย
อร่อย
หวาน
ลูกบ่ค่อยงามเนาะ
ลูกบ่งามแต่ว่า
อยู่แถวๆนั้นแหละผมเห็นว่ามันต้นนั่นล่ะ
รสหวาน รสหวานดีครับ
ต้นนั้นหมากง่ายเลย
ครับ
ตามไปดูครับ
แซ่บหวานหอมดีชิมเลยครับเอาเลยแม่
มื้อนี้พามากินสวนนะครับเลยครับ มันหวานเลยนะครับหวานอยู่ปะ
หวานเนี่ยเจ้าอันคนละครับอันนี้ก็ถือว่า 90% แล้วก็พอได้แล้วละ เอา
นี่ครับหมากง่ายเลยครับ
นี่ อันนี้สวย ครับผม
ได้เลยครับ
อันนี้ได้
ลองดู
ครับ
คุณ
สวนดูดนม
ของสวนยังดูดนมเลยนะครับ
ของสวนนะ
อันนี้ครับ
หล่นไปอย่างนั้นเลย
มานี่มานี่มานี่
อันนี้ก็คือว่า
มานี่มานี่มานี่
เอามา เอามาเอามาดู กระปู สวยไหมลูก
ไม่ผิดหวังครับ
ตบมือใหม่ดิ
ตบมือใหม่
ไม่ผิดหวังเลย
โอ้ย
อินทผลัม
เอาให้แม่ชิมดู
จตุรพักษ์พิมาน
ไปเด็ดนะ
บ่มีคำว่าผิดหวังครับ
ที่ถือต้น
หวานหวานแห้ง
หวานขึ้นน้ำตาลที่ดีนะ
นั่นหวานคือน้ำตาลปี๊บน้ำตาลใน ข้าวนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเกรด
เกรด
เออยู่ครับ
เอเกรดเอครับ มันหมากไง
หวานไง
เกรดเอทั้งนั้นแหละ
เกินรู้
เนี่ยแถวๆนี้ครับอีกต้นนึงอ่ะเกรดเอคักกับเอเอได้น่ะ เนี่ย
ชิมดูชิมดู
เอเอเลยครับเนี่ยผมมักต้นเนี่ย ผมยางรอเบิ้งนี่ผมมักเลยนี่พูดนะแต่ว่ามันพ่อไปบุญนี่
บ่ได้มาเบิ่งบ่ได้เปิดดูวันนี้น้ำแช่มันเน่า
มันเป็นรุ่นของ AA เลยได้นี่ ถ้าอยากจะชิมนะครับ ทักมาได้นะครับ ที่ YouTube ช่องไหมชัยใจเกินร้อย มีไห่นะครับในช่วงเดือน พฤษภากรกฎาคมฮอดสิงหาป่ะครับ
บ่ครับบ่
โอ้บ่ฮอดสิงหาเด้อ
เมื่อเดือนนี้ก็เหมือนเรา
ถ้าอยากกินในช่วงนี้นะครับหวานๆนะครับ อินทผลัมหวานๆทักเข้ามาได้สดๆจากสวนนะครับเนาะ
สด
กิโลไม่แพงโลละ300ว่าสัตว์ว่า
เกรด AA 300
เกรด AA 300หาใส่ได้ครับ เกรด AA เนี่ย300นะ
โอ้โหเนี่ยคือปุ่มใหญ่แท้
เพราะว่าจากสวนเองนะครับนี่จากสวนก็เลยขายราคาสวนนะครับถ้าออกนอกพื้นที่ ถ้าร้านค้าเขาไปขาย มันบ่เป็นราคานี้นะครับ
อันนี้เอานี่ละ
ได้ครับได้อันนี้
เอได้นี่
AA เลยครับ
ปุ่มใหญ่แห้งนะโอ้นะยกขึ้นกันนะ
ประมาณ5 โล
โอ้
5 กิโล
งามครับ
เกรด AA
เดี๋ยวถ่ายรูปกันนี่ครับ
โอ้ย
โอ้งามงามมัน
โอเคครับ
ตามออเดอร์ครับ เพิ่นสร้างมากครับต้องส่งให้เพิ่นครับ ความหวานบ่ต้องห่วงครับ อันดับหนึ่งคือทุเรียนบ่เถียง แต่ว่าอันดับสองขอเป็นอินทผลัมสวนนี่ครับ สวนธิดาภร
ตัดไปเอา2 ปี
เบิ่งดูครับ
โอ้ใหญ่อีหลีพ่อนี่คุ้มเลย
เกรด AA
ปีหน้านี่ ว่าต่ำก็ช่อละ20 โลคือ อันนี้คันต้นมันใหญ่มันกับพ่วงใหญ่ขึ้นไปหนาเนี่ยครับ ลูกก็ใหญ่
อันนี้ปลูกได้ยักปีแล้วครับนี่
อันนี้
ได้ผลผลิตเดี๋ยวเอาเริ่มผลผลิตนี่ละ
3 ปีครับ
3 ปี
ที่ลงดินไว้3 ปีนี่นะปี3
ครับครับ
ปี3ได้กินเลยครับ
ครับ
โอ้มีลูกนี่ครับอันนี้
โอ้ยไงแล้วเนี่ย
ได้แล้วนี่ก็ได้
ได้แล้วครับได้แล้ว
นี่ได้แล้ว
คุณนะ
พ่อมานอนอยู่หันสามเจ้า
สามเจ้า
เอานี่ไปอีกกัน
เอาไปครับ
ขัน
ความหวาน
หวานใส่
น้องๆทุเรียนครับสวนนี้ บอกตรงๆเลยครับ เพราะว่าชิมเบิ่งแล้ว ช่อง YouTube ของไม้ใช่ใจเกินร้อยการันตีครับ ถ้าอยากชิม
อินทผลัมอินทรีย์ไม่มีสารเคมี
อินทผลัมอินทรีย์ ไม่มีสารเคมี นะครับเนาะ สวนธิดาภร โดยพ่อเสวียนพระหงษ์
โอ้โหหน่อยมีลูกแดงอยู่
นี่ครับ พันบาฮี มันจะออกสีแดง สีม่วงนะครับ ขายไปหลายสุดแล้วครับ เจ้าของสวนว่าขายหลายสุดแล้ว งามหมากไง พูดอ่ะ โอ้ยไปตอน ปีนี้ดกซ้ำนี่ปีหน้าให้มันสิครับ ว่าสันว่า ใส่เวลา3 ปี ได้ชุดแรก ปีหน้าดกก็นี่ว่าสันว่า ปีนี้บ่หลายดอกว่าสันว่า <laughs> ปีนี้เอาเท่าไหร่ก่อน
เอาแค่50,000 พอ
เอาแต่ 50,000
ว่าอะไรครับ
ครับ
ไป
ทั้งเหมือนจากต้นครับ50,000
ทั้งหมด20 ต้นครับ
20 ต้น
ที่เป็นหน่วยคือ
20 ต้นครับ <laughs> ปีนี้เอาแค่50,000 20 ต้นก็มาปีหน้าเสียวแสนว่าสันว่า
นี่นะเอาแค่
ครับพูดนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่า มันเป็น
โอ้นะ
พันธุ์ใหญ่นะครับ
โอ้เอาหาช่อเอาเดี๋ยวจะไปย้ายไปไหน
เดี๋ยวผมถือซอยก็ได้
ครับผม ได้อยู่ครับ
ได้อยู่ อู้ สุดยอดครับ สวนธิดาภร บริหารงานโดยพ่อเสวียนพระหงษ์ เพิ่นมีหลานน้อย เพิ่นได้หลานน้อยแล้วเพิ่นพอใจ เพิ่นเลยตั้งชื่อสวนใหม่ซะเด้ <laughs>
มันร้อนมันร้อน
เอาลองสั่งเบิ่งครับพวงหนึ่งนี่พวงใหญ่ๆเนี่ยเอาพวงใหญ่เนี่ยมันได้จักกิโลเอาพวงใหญ่มาก่อนครับ
เยลลี่ไปไหน
พวงใหญ่เบิ่ง
เยลลี่จะพาไปเที่ยวสวนสัตว์ไปไหม ไปเที่ยวสวนสัตว์ไหม
เอาดูพวงใหญ่นะครับ ว่าชั่งได้กี่กิโลนะครับ โอ
ประมาณ 4 กิโลไหม
้ ย
4 กิโล
4 กิโลเลยครับป๊าดนี่แหละครับเพิ่งได้กิโลละ200ขึ้นเพิ่งเอาอันนี้ต่ำสุดนะครับเนาะให้ขายพี่น้องได้เลยขายพี่น้องกิโลละ400เลยครับนี่
ขายที่นอก
คัน400 4 46ขึ้นเพิ่งเอา อันนี้ขายพี่น้องว่าสมมติกิโลละ200ก็หมายความว่า4 2 8 800นะครับนี่
อ่า
ขอบคุณครับสำหรับออเดอร์นะครับถ้าอยากชิมนะครับ อินทผาลัมสวนธิดาภร ดำเนินบริหารโดยพ่อเสวียนพระหงษ์ มาครับ ทักมาก็ได้เดี๋ยวผมไปส่งก็ได้ เดี๋ยวผมส่งให้ ความหวานความแซ่บบ่ต้องห่วงเลยครับ หวานแซ่บครับผม การันตีโดยช่องไม้ชัยใจเกินร้อยครับผมพวกนี้4 โล
ครับ
ถ้าขายน้ำร้านค้า
ครับ
ถ้าขายมาข้างนอกก็คือโลละ400 500แต่ว่าอันนี้จากสวนนะครับสวนเอง จากสวนเองโลละ200ถ้าพูดถึงกัน แถมให้อีกนะครับน้อง ปกติเนี่ย ค่าส่งนะครับโลละ300ถ้าอยากชิม ว่าแซ่บซ้ำไหน ทักมาครับ เดี๋ยวส่งให้ชิม กิโลละ300ค่าส่ง50 บาทเป็น350ครับ ออเดอร์วันละประมาณเกือบ20 โลนะครับแต่ละมือ
บาทอะไรเนี่ยขายพันเลย
โอ้ยเนาะอันนี้มันขายถือว่าเป็นเลย200ก็เอาแต่เก็บไอ้หมูน้อยไง
นั่นเลย สวนนี้ขายถูกนะครับ
ประหยัดมัน
แต่ว่าคุณภาพบอกเลยว่า
4 โลกับ800
ขับแก้วคุณภาพเนี่ยบ่ต้องห่วงมาไงเกรด AA
แม่เจ้า 5 ปีขึ้นหลัง
แต่ว่าถ้าสวนอื่นบ่ได้นะครับ
แต่
ถ้าสนใจคือทักมาอย่างเดียว
เขาสิไปขายแห้งเขาเจ้าก็บ่ซื้อแล้ว
มีเฉพาะเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะครับ
นี่มีแต่
จากสวน หวานมัน อร่อยน้องๆทุเรียนครับ